สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องหอมๆนะคะ อันนี้คือพันธุ์หอมแบ่งนะคะ ที่ช่อแบ่งให้เพื่อนๆไปปลูกชุดละ 89 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงวิธีการเพาะหอมนะคะ ไว้รับประทานในกระถางนะคะ ซึ่งช่อก็จะใช้กระถางประมาณ 6 หรือว่า 8 นิ้วนะคะ จะมีอยู่ 2 ไซส์นะ ก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ นี่หลังจากที่เราได้เป็นแบบเป็นกอกอแบบนี้ไปนะคะ ให้เราแยกออกมาเป็นหัวหัวนะคะ ให้เขาเป็นหัวเดี่ยวๆนะ ก่อนที่เราจะนำไปปลูกให้แกะออกแบบนี้นะคะ นี่แกะออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาตายหรือว่าไม่งอกนะคะ งอกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเสร็จแล้วก็จะหั่นนะคะ ตัดส่วนปลายออกนะคะ เพื่อเป็นการเร่งนะคะ ช่วยให้เขาแทงยอดออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะตัดส่วนปลายของจุกหอมออกแบบนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการเร่งให้งอกเร็วนะคะ ให้นำผ้านะคะ เศษผ้าหรือผ้าขี้ริ้วนะคะ ชุบน้ำให้ชุ่มหมาดๆนะคะ แล้วก็นำมาห่อเจ้าหอมที่เราตัดจุกแล้วเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ รากขาวๆเขาก็จะออกมา บางต้นอาจจะงอกหน่อแทงยอดแทงใบออกมานะคะ แบบนั้นก็จะงอกเร็วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปปลูกลงในกระถางนะคะ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่อจะไม่ได้เอาไปอบในผ้าเปียกนะคะ แต่จะเอาไปปลูกเลยนะคะ แต่วิธีการเอาไปปลูกเลยเราก็ต้องตัดปลายแบบนี้ก่อนนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้ก็เอาดินใส่กระถางนะคะ พร้อมปลูกนะคะ กระถางใบนี้ขนาด 8 นิ้วนะคะ ช่อก็จะเอาปลูกทั้งหมด 6 หัวนะคะ หัวหอมทั้งหมด 6 หัวแบบนี้นะคะ แต่จริงๆ 6 หัวก็เยอะไปแน่นไปนะคะ แต่ถ้าเราจะปลูกไว้กินใบก็สามารถทำได้นะคะ ก็จิ้มจิ้มลงไปเลยนะคะ เอาส่วนรากลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเศษฟางหรือเศษหญ้าแห้งก็สามารถเอามาคลุมไว้ได้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เพราะว่าช่วงนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรคลุมเลยก็จะแห้ง หน้าดินก็จะแห้งนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ อย่าลืมเอาไปอบในผ้าเปียกๆชุ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็วางไว้ตามโอ่งน้ำถังน้ำหรือว่าบริเวณที่มีความชื้นนะคะ เขาก็จะเร่งการงอกได้เร็วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ บางต้นบางหัวก็จะงอกไม่เท่าเพื่อนนะคะ แต่จะงอกแน่นอน อาจจะงอกช้างอกเร็วนะคะ เนี่ยจะสังเกตว่าพันธุ์หอมแบ่งที่ให้ไปนะคะ จะแตกกอดีมากๆเลยนะคะ หนึ่งหัวเมื่อกี้นะคะ จะแตกเป็นกอแบบนี้เลย ถ้าเราเด็ดกินใบนะคะ เขาก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่ ถ้าเขาแก่นะคะ เขาก็จะแตกเป็นหัวให้เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ